Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เอาล่ะทุกคนสวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่ผมนะฮะกับการ Skydream Gamer กันแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า dive into the pool หรือว่าอ่าพุ่งลงไปในสระว่ายน้ำนะทุกคนก็ง่ายๆนะแบบนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะก็กระโดดลงไปเลยนะแบบวิ่งไปมันก็แบบแอนิเมชันลงไปอุชูมฟิวอืมแล้วก็ได้เงิน แล้วก็เต้นแดบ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  ประมาณนี้ทุกคนแบบง่ายๆ แล้วก็เพิ่มชั้นขึ้นไปให้มันสูงขึ้นนี่ให้ชั้นมันสูงขึ้นปุ๊บพอสูงขึ้นเราก็จะได้เงินเยอะขึ้นไปพุ่งลงไปกระโดดลงไป กรรมการให้กี่คะแนนครับท่านี้ อือหือเอาหายไปแล้วเอาเฮ้ยขึ้นมาได้ไงเอาแดบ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  <laughs> ก็แบบนี้จะมีหอคอยเพื่อนๆด้วยนะผมนี่เราสามารถไปหอคอยเพื่อนได้ด้วยนะอ่าดูซิว่าเพื่อนคนนี้เปิด public ไหมเฮ้ยคนนี้เขาเปิด public เราสามารถมาโดดในหอคอยเพื่อนได้ด้วยนะทุกคนไปชิวโอ้โหสูงมากอือหือเสียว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  <laughs> แล้วก็เนี่ยทุกคนจะไปกระโดดหอคอยเพื่อนเราได้เงินด้วยนะ <laughs> คือแบบ เออแม่งไม่ต้องอัปเกรดเองอะรอเพื่อนอัปเกรดแล้วเราก็มาเขาเรียกว่ามาเกาะมาเกาะบุญนะเกาะขาขอไปด้วยเพื่อนเราขอไปด้วยได้ไหมขอใช้ tower นายหน่อยอยากได้มาอีกแล้วสองพันนะทุกคนคือแบบ tower ผมยังเพิ่งเริ่มต้นอะแต่ผมได้สองพันอะยังไวอะอ่ะมาโดดตรงนี้บุ๋มโดดลงไปอู้อืมได้มาเท่าไหร่ได้มาพันกว่าก็ rebirth ได้ละ <laughs> ทุกคนผม rebirth ได้รัวๆเลย แม่งโคตรเวอร์ไปเดี๋ยวมันจะโกงเกินเรากลับไปบ้านตัวเองนะ นี่ มันให้เราซื้อ อ่าท่าท่าปิดจมูก นี่ เป็นท่าท่าปิดจมูกตอนเราโดดนะอ่ะดูซิปิดจมูกเปล่า ปิดจริงหรือเปล่า นี่ปิดจมูกหมุนตัว <laughs> ปิดจมูกหมุนตัว อยากได้ท่าตอนจบอะตอนจบมัน dab ไม่เท่เลยอะไม่อยาก dab อะเออ นี่ทำอะไร unlock friend board เอ้ย อ๋อเนี่ยบอร์ดที่มันมีแบบเพื่อนมันโดดข้างๆเนี่ย แล้วก็จะได้เงินปะปุ๊บพอได้เงินแล้วก็เก็บเงิน โอ้ เป็นสำหรับไว้ เอ เอฟ เค นะ นี่ท่าอะไรอะท่าแบบ โอ้ฉันจะตกแล้ว ฉันตกแล้ว ช่างมันนะ เรามาเพิ่มชั้นอือตอนนี้เราอยู่ เอ้ย เราซื้อไข่แล้วทุกคน เปิดเลย เปิดไข่ เปิดไข่ ไม่ใช่นะหมายถึงว่าฟักไข่นะทุกคนพูดผิด เออ แล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมา ใส่สัตว์นี่เลย คุณเท่าไหร่หนึ่งจุดสองคือหนึ่งจุดสองดูสิ ไปทีนึงได้เท่าไหร่ดูหมุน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 เย้ได้ละหกร้อยโอ้ ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็มี auto jump เนี่ยผมสำหรับคนที่เอา เอ เอฟ เค นะ ผมไม่ไหววะทุกคน ขอไปใช้ของคนอื่นอุ้ยมันเขาเปิดเฟซอะไอคนนั้นเขาหายไปแล้วอะของคนนี้ขนาดนั้นเขาก็ public วะ เพื่อนเราขอกอบบุญหน่อยนะ bye ยี่ <laughs> เอ้ยได้ทีละพันสองอ่ะ คุณกับเพื่อนขอบคุณที่เราขอบคุณที่เราเกาะบุญนะ โอ้โห แล้วแม่ง auto auto jump bot เพื่อนได้ด้วยวะทุกคน แม่งโคตรเวอร์ go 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 เออ ได้เงินอย่างเยอะ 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 แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไป อ่า เอาเงินไปซื้อฐานเราเองนะ เป็นไง ผมโคตรสามร้อย ไอ คิว ใช้ tower เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมี tower เพื่อนที่สูงกว่าเดิมอ่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะเปิด public ไหมทุกคน เรามาสายเกาะเพื่อนกินดีกว่าวะ เกาะเพื่อนกินว่ะ คนนี้ friend only อ่ะ คนนี้ก็ friend only อ่ะ โอ้โห ทุกคนเขาเปิด friend only กันหมดเลยอ่ะ ทำไมทุกคนถึงจะได้จะดำกันอย่างนี้ เนี่ยไข่ต่อไปจะปลดล็อกตอนชั้นที่เจ็ดสิบนะ เดี๋ยวเราเปิดไข่อีกสองอันก่อนนะ เพราะว่ามันใส่สัตว์ได้ทั้งหมดสามตัวนะ ได้ clownfish อีกแล้วทำไมได้แต่เดิมมีตัวใหม่หรือเปล่า มีโอ้โห ได้ตัวเริ่มแรกเลยนี่หว่า แม่งดวงเราโคตรเกลือเลยเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ย ขอตัวนี้ตั้งได้ปะ ขอตัว ขอเป็ด เป็ด เป็ด เป็ดกับกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง นี่ไม่ใช่เป็ดเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เป็ดอ่ะ ขอเป็ด เอาเป็ดมาตัวหนึ่งให้หน่อย อือวิได้สลาแมนเดอร์เลย ว้าว X มันชื่ออะไร X slot เหรอ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้ เฮ้ย เรามี ปลาสี่ตัว อ๋อ ต้อง ต้องยกเลิกใช้ก่อนครับเลย ว้าว มาเปิดอีกตัวหนึ่ง เอา มา โอ้ ราคาฟิตก็ได้ ปลาการ์ตูน นี่คือเบสสามตัว ไป ทีหนึ่งได้เท่าไหร่ หมุนตัวไปเลย ได้พันเจ็ด โอ้โห นี่ขนาดโดดบ้านตัวเองได้พันเจ็ดนะเนี่ย ถ้าเราไปโดดบ้านเพื่อนจะได้เท่าไหร่กันเชียว เพื่อนจ๋า ขอก่อนหน่อย อ้าว อ้าว ปิดเลย ได้ดิ ปิดกันหมดอ่ะ ไม่ต้องมีใครไปอ่ะ เราก็เพิ่มชั้นเองเลย นี่ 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 เราจะเกาะเพื่อนตลอดไปไม่ได้นะทุกคน เราต้องใช้ความสามารถด้วยตัวเอง อือ แล้วก็ไปเลย จุ๋ม ได้มาเท่าไหร่ ได้มาสองพันห้า โคตรเยอะ เยอะเหมือนกันนะ ไม่ง้อเพื่อนหรอก เพื่อนไม่ให้เราใช้แล้วก็ไม่ใช้หรอก <laughs> มันก็เพื่อนก็ไม่ผิดนะทุกคน พูดไปงั้นแหละ เออ หยอกหยอกไง พูดเล่นๆน่ะ พูดเล่นไม่ได้วะ ทำไมวะ <laughs> ทะเลาะกับตัวเองเฉย คนอะไรทะเลาะกับตัวเองวะ อ่ะ ไปโดต่อโดต่อ ตอนนี้ผม rebirth ไปแล้วนะ เมื่อกี้ได้ทีละสองพันกว่า แล้วมีเท่าไหร่ สามพันป่ะ ถึงป่ะ สองพันเจ็ด เพิ่มมา เยอะอยู่ เท่าไหร่ไม่รู้อะ คิดให้หน่อย กดเครื่องคิดเลข กดเครื่องคิดเลขให้หน่อย นะ นี่ ปุ๊บ แล้วเราก็ซื้อท่าใหม่ทุกคน อื้อ ได้บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดใช้เลย กด equip base ปึ๊บ หมุนตัว อ๋อ มันก็ถอยหลัง เอาก็หันหลังแล้วก็หมุน อ๋อ มันใช้สองท่าว่ะทุกคน มันไม่ได้ใช้ท่าเดียวใช้สองท่าเลยว่ะ โคตรเฟี้ยว โอ้ย ได้ สองจุดหนึ่ง คะแนนว่ะ กับการเขาให้แค่ สองจุดหนึ่ง คะแนนว่ะทุกคน เดี๋ยวเรา อ่า ทำอะไรดีวะ ปลดล็อกชั้นนะ ให้มันสูงขึ้น แล้วเราเรา rebirth เราต่อไปเท่าไหร่ หมื่นหนึ่ง โอ้ แป๊บเดียว โดดประมาณสักสองสามรอบก็ถึงแล้วนะ ได้ละ สามพันป่ะ โอ้โห ทีละสามพัน สองรอบ อีกสองรอบ แต่ได้ rebirth รอบหนึ่ง ไป auto jump ไป auto jump ไป วิ่งเข้าไป กระโดด อื้อหือ ให้เข้าตากรรมการ อึ๊บ ปิดจมูก หมุนตัว ดุม บุ๋ม บุ๋ม แล้วก็แดบ แดบ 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 นี่ แล้วก็ เฮ้ย ได้เงิน ได้เงินเนี่ย อันนี้ครบหมื่นแล้วป่ะ เก็บของ เออธนาคารเล็กๆ นี่ไง นี่ตอนนี้บูททั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ขั้นต่อไป สองหมื่น ตอนนี้เรามีประมาณหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะอัปเกรดชั้นให้มันสูงขึ้นก่อนนะ เพื่อที่จะแบบให้กระโดดได้เยอะขึ้น ไป ตัวทีนึงได้เท่าไหร่ มาดูกัน หลุม ได้เท่าไหร่วะ ได้ สามพันเก้าร้อย ทุกคน เกือบ สี่พัน น่ะ ได้คะแนน สองจุดสอง ว่ะ เพราะว่ามันสูงขึ้นน่ะ ดีว่ะ ไปโดดไป เดี๋ยวเรา เอ่อ ซื้ออะไรก่อนดีวะ อ่า เราโดดแปดแปด เรา rebirth ก่อนนะทุกคน สองหมื่น สองหมื่น แป๊บเดียว มา เราได้ สองหมื่นละ มา เรา rebirth ดีกว่า rebirth เลย ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน โอ้ย มันเหมือนได้เงินคืนด้วยปะ ตอนนี้มี หมื่นหก rebirth ต่อไปใช้ เอ่อ สี่หมื่น เราซื้อท่านี้ไหม ท่าเท่ว่ะ ท่า ด็อกออโด ท่าหมานะทุกคน ท่าหมา <laughs> ท่าหมาว่ะ เดี๋ยวซื้อชั้นกันดีกว่า ซื้อชั้นไม่ได้ซื้อเธอ ไปแล้วเดี๋ยวเราเก็บเงินซื้อท่าหมาเลยทุกคน ไป เจ็ดหมื่น มาทุกคนเราได้ เจ็ดหมื่น แล้ว ซื้อดิ มา บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ กดใช้ท่าทั้งหมด นี่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย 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 กิ้ง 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 ไหนโดดทีนึงดิ ไปดูท่าดิ อุ้ยไม่มันมาทุกท่าจริงว่ะไม่มันโคตรเฟี้ยวว่ะทุกคนแบบแม่งเฟี้ยวจัดเหมือนว่ามันแบบทำท่าเดียวแต่มันทำทุกท่าเลยว่ะ โคตรสุดอ่ะมันเอาสุดแบบนี้มันเอาสุดไง เออไปเราไปต่อแล้วเพื่อนไม่เปิดให้เราโดดเลยโคตรแบบโคตรเสียใจอ่ะ เพื่อนทำไมทำอย่างนี้กันล่ะ เราอยากโดดที่สูงๆแล้วอยากได้ตังค์เยอะๆโอ้ถ้าเราไปสองแสนแปด บาร์ป่าวะแพงจัด ไป เอ้ย เอ้ย มาหมื่นหก เดี๋ยวเราเก็บสี่หมื่น rebirth ดีกว่า ลุย กระโดดลงมาแล้วก็ dive มันเปลี่ยนท่าตอนจบด้วยปะ มันแบบทำไมต้อง dive อ่ะไม่มีท่าอื่นหรอ ไปดิ ไปโดดเลย ตุ่ม ตุ่มแม่งมาทุกท่าได้คะแนน สองจุดหก อ่ะทุกคน <laughs> ไปโดด โดดอีกทีนึงเฮ้ยหรือว่ามัน ยังไม่พอว่ะต้องโดดอีกทีนึงจริง ไป เฮ้ยเอาพอแล้ว rebirth กลางอากาศเลยนี่ ปุ่มได้หกพันว้าวได้เยอะอยู่นะ ไปทุกคนตอนนี้ผมเห็นตอนนี้ว่ามีอะไรอะ teleport to pool ด้วยว่ะทุกคน เฮ้ยเรามาสระว่ายน้ำได้ เล่นได้เหรออย่าบอกนะว่าเล่นได้อะ เล่นสิอุ้ยเล่นได้ทุกคนเล่นน้ำได้ มีให้เก็บเหรียญด้วยว่ะลองเก็บดิได้เยอะปะอาจจะได้ทีหนึ่งล้านหนึ่งปะ เป็นไปได้นะเป็นไปได้ เป็นไปได้เนี่ย ไปได้เก้าร้อยอุ้ยอุ้ยเยอะจังอะเก้าร้อยนี่เยอะนะเอาจริง เห็นดิได้เท่าไหร่เก้าร้อยหรือเปล่าอ๋อมันซูม ไม่มีน้ำยาด้วย ลองไปเก็บน้ำยากันเถอะทุกคนไม่มีใครมาเก็บเลยเขาน่าจะไม่รู้กัน ไม่ก็เขาน่าจะ auto กันเออ เสร็จกูเสร็จกูเสร็จโจเสร็จโจอ่ะอย่างนี้ต้องเสร็จโจอะครับ ไปเก็บน้ำยา บูทอุ้ยคอยบูท ว้าว ว้าว เออกดเราจำเพื่อ warp กลับมาฐานทันทีอู้โคตรเฟี้ยว อ่ะลองใช้ boost ดิ บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบนาที อู้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูเห็นตอนแรกเราได้ประมาณเท่าไหร่ทีละหกพันป่ะดูดิได้เท่าไหร่ ไป ท่าหมาท่าหลังท่าหมุน <laughs> ไม่ได้เจ็ดพันได้ประมาณพันกว่าๆไปแล้วก็ อัพกิจขั้นอืออือ ขั้นไปเลย ก็กระโดดลงไปเลย ได้แปดพัน ไปโดดอีกรอบ อุ้ย จม นี่ได้แปดพัน ได้เยอะอยู่นะทีละแปดพันแต่ว่าก็นานอยู่อะเพราะว่ามันโดดทีนึงมันใช้เวลาโดดเยอะมากนะ เอาเก็บเลยเก็บเงินเลยเก็บเงินเลย ไปโดดอีกทีนึงเลยไปแล้วอุ้ยเพื่อนกระโดดเหมือนกันท่าเดียวกันเลย <laughs> ท่าเดียวกันเลย มันจะเอาเพื่อนใน ในอะไรวะในนี้เรามาโดดนะ เพื่อนในเกมอะ มา ซื้อเลยหกหมื่น เนี่ย ก็ map dive into a pool คร่าวๆก็ประมาณนี้ทุกคน map กระโดดลงสระว่ายน้ำนะฮะ ก็ใครที่อยากลองเล่นก็มาลองเล่นนะครับ map นี้น่าเป็นแนว simulator แนวฟาร์มนะ อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย ผมขี้เกียจแล้วทุกคน ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย
爱豆的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。可爱一百零五度的你，一滴青春的蒸馏水。